เออ
มัน
เมื่อเราทำอะไรแบบคอยได้ป่ะ
ทำบ่ได้ครับทำบ่ได้
แสดงว่าเขาคอยนี่แรงกว่าเจ้า
อ่า
ผมไม่ได้กระแทกของอะไรอย่างนี้มานานมากแล้ว
ร้อนอ่ากินได้อ่ากินหมด
ตับหลายเด้อ
ฮะ
ตับหลายเด้อ
เฮ้ย
ลอยจังหู้
เฮ้ย
คอยเป็นเสียงสัก
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ดูได้ต่ำกว่าสิบแปดให้เรียกพ่อกับแม่มาดูด้วยใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเนื้อหาในคลิปนี้มีใดดาขอซอเสียดเหยียดยามประชดประชันบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นเพียงแค่การนำเสนอให้คนที่มีความต้องทุกข์และยากได้รู้เท่าเหล่เหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยมาด้วยละกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่ามานี่มานี่
ไม่ผมเอานี่มาคืนที่หมอปลาลืมไว้
ถ้าล่วงเกินอะไรเป็นต้องขอโทษนะพี่นะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะเลี้ยงคุณคุณคุณกินไหมก่อนที่คุณจะเข้าบวชเข้าร่วมการสอบพักก็ห้ามแดกนะคุณจะแดกก่อนไหม
กินนะครับหมายถึงแดกครับหิวครับ
อ๋อหิว วันนี้มันอาจจะเป็นเมนูสองคนทำพร้อมกันหรืออาจจะมีช่องไหนเคยทำ
ครับ
ช่องนี้บ้าครับคุณโกบอยคุณคุณกินเนื้อดิบได้ไหม
ได้ครับ
คุณเป็นปอบอ่ะ
ได้ผมเนื้อดิบอะผมชอบแต่ว่าถ้าเป็นตับยอมแพ้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่ปาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะผมผมไม่ได้ดัดจริตนะผมกินแล้วมันยอมอ่ะ
นี่สรุปไฟยังไม่ติดเลยเราเราจะได้แดกกันไหมเนี่ยใครติดไฟวะเนี่ย ผมว่าไม่ได้แดกแล้ว
สองสูตรนะครับ
เดี๋ยวปิ้งย่างแม่งเลย
สุดยอดอาจารย์ปา
มันจะไปร้านอาหารแล้วแดกนี่ก็จบแล้วมั้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ดีไงใครที่ไม่มีดี เดี๋ยวผมนี่ผมจะทำให้คนมีดีนะครับ
ดีหงเปล่า
อะไรนะ
ดีหงเปล่า
ก็บางครั้ง ดีผมดมเฮ้ย
ผมว่าพี่เอสพี่โกบอยเนี่ยอ่ะไปแล้วพอจะพูดพี่โกบอย
แจ๊
อ๋อนี่นี่
นี่ครับของดี
อันนี้คือดี
ดี
อันนี้ก็ดี
อะไร
ดีไม่ห่างเหิน
เดินไหมฮะนี่
ดีได้หลายเท่า
คุณเปิดเปิด
อย่าดีแต่หึง
ใครใครใคร
คุณเปิดนี่หน่อยคุณเปิดกล้องหน่อย
ใครใครใครคุณแจ็ค คุณแจ็คแฟนฉัน
หมอปลาสวัสดีค่ะทำไมค่าตัวลุงพลขึ้นเหรอเธอ
เธอจะเอาหรือเปล่าเธอจะเอาหรือเปล่าเธอจะเอาหรือเปล่า
เธอไม่ปั้นฉันเหรอ
เธอจะบ้ากระมัง
สวัสดีพี่ก่อน
เดี๋ยวสวัสดีครับ
เอ้าพี่ตีวันนี้โอ้โหวันนี้พกเงินมาเต็มเลยใช่ไหม
อะไรวะ
ร้านไง
พกเงินมาเต็มเลยเหรอ
อ๋อนี่เหรอ
นี่เป็นล้านเลย หมอปลาหมอปลาหมอปลา
ครับ
คนยังไงลุงพลทำไมค่าตัวขึ้นเหรอหมอปลา
ไม่คุณคุณ ว่าอะไร แจ็คกะลีนผัวแกอยู่นี่ผัวแกอยู่นี่ ผัวแก น้องปอนผัวแกแกจำได้ไหม
ลืมกูแล้วแหละลืมกูแล้วแหละ
ยังยังที่หลังคอกวัว ที่หลังคอกวัวไอ้นักจักริน
อะไรนะ
แจ็คแจ็คแจ็ค จักรินไปลอกไอ้ปอนหลังคอกวัวมาแล้วมองมันทำดิ
หลอกมันดูวัวมาไม่เอาไม่เอาเธอ เออ
ไปเลยหนีเลย โอเครู้เรื่องเออเออ ไอ้แจ็คแม่ไอ้ไอ้แจ็คแม่
อ่ะเฮ้ยมันยังไม่ลวกอ่ะพี่
อันนี้เนื้อน่องลายนะฮะเนื้อน่องลายน่องลายชิมก่อน
พี่มันยังไม่ลวกนะ
อันนี้สูตรสูตรเปรี้ยวสูตรเปรี้ยว
ผมเปรี้ยวผมกิน
พี่อีทมันยังไม่ลวกนะเฮ้ย
นี่ทางเนี้ยผมกินได้แต่หาว่าผมตอแหล
อ่ะ โอ้ เอาแล้วปอบตัวนี้ปอบเดี๋ยว
อืมอร่อย
เสร็จเทปนี้ผีปอบเข้าอีทกับโกบอยนี่นะของเรามีแค่น้ำตาลนี่แหละฮะ พี่ผมไม่เคยกินของดิบนะ
โอ้กินไม่ได้
อืม
เขาเขาเขากินไม่ได้เขา
นับถือเหรอ
ไม่ใช่
ผมไม่ผมนับถือพระถังซัมจั๋งไงผมนับถือพระถังซัมจั๋งไง
ผมประจำจังท่านชอบกินก้อย
อ๋อ <laughs> ลองลองลองมึงเพิ่งรู้ว่าพระถังซัมจั๋งชอบกินก้อย
ครั้งแรกกับหมอปลานะครับผู้ชมช้าๆนะครับ
ไม่เคยกินไม่เคยกินเลย
พวกแตก ชอบกิน
โอ้ย
โอ้ยร้องโอย
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
ร้องโอย
อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่อันนี้อร่อย
โอ้ย
โอ้ร้องโอย
เอฟ ซี จำสูตรกันเองนะตอนนี้กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว ใครอยากทำแดกจำสูตรกันเองอันนี้ใส่ดีใช่ไหม
มาถึงบ้านแล้วได้จะได้มีดี
โอ้บอยดูดิ
อืม
รวมดูนะฮะ
โอ้บอยคุณดูดิคุณดูดิ
นี่แบบผม
นายคุณดูดิเอาคุณคุณดูดิ
เฮ้ย
โอ้โหย ผมชอบแบบเปรี้ยวเอ้ยแต่ผมก็อร่อยกว่าพี่ด้วย
เอาแล้วเอาอีกแล้วเนี่ยถ้าถ้าอร่อยแบบนี้เลยนี่ถ้าอร่อยแบบนี้เลยอ่ะคุณ ถ้าอร่อยอ่ะ
เอาดิผมกล้า
ผมผม เอาเอาเอา ผมไม่เอาอ่ะ
เจ๋งอ่ะ โอ้ยเจ๋งอ่ะ
ไอ้ปอนปอนปอกไตเลยไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
สูตรนี้สูตรนี้
ไม่ไม่ผมไม่เคยกินขมเว้ย
เออนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
แต่บ้านผมไม่มีใครกินขมนะ
มาถึงที่แล้ว
ลองดู
หากินเผ็ดเลยเนี่ยผมอร่อย
โอ้ย
ทำหน้าอร่อยอร่อยใช่ไหมหน้าอย่างนี้
ไม่ชอบ
คิดว่าอร่อยหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มีร้านร้านอาหารตัวเองด้วยเหรอ
ใช่ ชาบูสาขาสาขาแจ้งวัฒนะแล้วก็สาขาภูเก็ตนะครับแล้วก็สาขากาฬสินธุ์มีสามสาขาแล้วฝากไปชิมหน่อย
ชาบูชื่อชาบู
ชาบูซูชิแซ่บเมอร์นะฮะ
นี่นะ เอฟ ซี ใครดูอาหารหมอปลานะไอ้คือเขาเรียกว่า อ่าตรงคอหมูย่างแล้วก็ไอ้ตรงเนื้อเนี่ยย่างพริกเกลือวิธีการย่างย่างแบบนี้ย่างกับไฟนะอย่าไปย่างกับน้ำนะไปย่างกับน้ำมันเป็นต้มไปย่างกับไฟต้องให้ไฟติด กบอยครับเนื้อย่างพริกเกลือ
อืม
แต่เนื้อมาย่างเนี่ยผมจำให้มันสุกจัดนะ
เนื้อย่างพริกเกลือคือพริกเกลือไม่ได้ใส่ในเนื้อใช่ไหมแต่เป็นน้ำจิ้มตรงนี้
ให้ ใช่ใช่มันมันรสชาติของมันอยู่ตรงนั้น แล้วก็เนื้อไม่ต้องให้สุกมากพี่
มีเดียมมีเดียม
มีเดียมอืม
อ่าเป็นไงเป็นไง
อร่อย แต่มันไม่เผ็ดอ่ะ
อ่าคุณอยากเผ็ดก็กินพริกต่างหากดิ
อ๋อ
เอออันนี้เอาเนื้อหมูเนี่ยไอ้อันนี้เอาเอาตรงคอหมูพี่พี่กบอยลองลองเมื่อกี้เนื้อแล้วขอโทษนะ บางคนบางคนผมเจอมาหลายคนแล้ว ทานเนื้อไม่ได้
อืม
ทานเนื้อไม่เป็น
อืม
กินเนื้อแล้วเหม็น เหม็นอยากอ้วก
เออ
แต่เอ็นของผัวผมแดกกระจางเฮีย
เอออ่ะทานเนื้อไม่ได้
ทานเนื้อไม่ได้
อ่ะ
อ้วก
อ่ะ
นับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่
อ่ะแดกไป
มันอยู่ที่คนใช่ไหมถ้าคนทำไม่ดีจะกินเนื้อกินหมูก็มันก็อยู่อย่างนั้นแหละใช่ไหมพี่
คือคือผมเบื่อไงโอ้ยทานเนื้อไม่ได้พี่อีท
อืม
แต่พอเห็นผู้ชายหล่อๆมาแม่งอยากทานทั้งด้วน
อืม
มึงบ้าหรือเปล่า
อืม
เป็นไง
ความเจ๋งของมันคือ
พี่เอสครับเมียน้อยโทรมาเหรอ เมียหลวงดู เมียหลวงดูเมื่อกี้ผมได้ยินพูดว่าจ้าจ้าแต่เมื่อตอนวันเมีย
คุณบอกช่องเขาดิคุณมาบอกอะไรช่องคุณเดียว
เออ เขาตัดทิ้งอ่ะ
เออตลาดอ่ะ
ไม่ได้บอกช่องไม่ได้แล้วเขาตัดทิ้งบอกช่องหมอปลา
เออ
เมียหลวงจ๋าดูพี่อีทด้วย
อืม
มองพูดเคยเขาเคยพูดกับเราค่ะ
อืม
ที่รักขาเสียทางมาถ่ายรายการอยู่ค่ะเมียหลวงเคยพี่อีทเคยพูดไหมแต่เมื่อกี้พี่อีทพูดครับ
อ่า อ่า
พูดดีเหลือเกินอ่ารางวัลไปนะครับ
เฮ้ยพี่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  พี่ผมดีอยู่แล้ว
รางวัล
นะ
รางวัล
ผมดีอยู่แล้ว
รางวัลรางวัลพี่
โอเค
ผมดีอยู่แล้ว
หรือนะ
ของผมดีอยู่แล้ว
อันนี้เปรี้ยวนี้เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ไอ้พวกแดกเนื้อนะแดกไม่ได้นะจะกินเป็นดุนดุน
เออ
โอ้โห
มัน
บอกก็
คนกินหวานเป็นคนพวกนี้
เออ
ขี้เมากินเผ็ด
ขี้ กินอะไร
กินหวานนะ
อ๋อกินหวาน
เอ้คุณทำไมอยู่นี่คุณหยาบคายจังเลยคุณโกบอย
ผมก็อยากพร้อมคุณอ่ะคุณโยนมาผมก็ต้องเล่นไม่เล่นคุณก็งอน
เฮ้ยผมไม่ได้โยนอะไรนะคุณคุณจักรีให้ผมเล่นนะ หมอปลาบอกก่อนตัวจริง
สุภาพ
สุภาพ
เรียบร้อย
แต่โกบอยบังคับ ขออนุญาตนะครับ
นี่
เฮ้ย พี่โกบอย
ผมชอบแต่ผมตับไม่ได้
เฮ้ย ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้หรอกคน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 
พี่ผมอ้วก
ผมผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะ
พี่ผมอ้วกจริง
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เปรี้ยวลูกผม
พี่ผมมารักพี่เหมือนพี่ชายเลยพี่ พี่ผมรักพี่เหมือนพี่ชายจริงนะ
หรือจะเอากูอ้วกว่างั้นเหรอ
ไม่ผมไม่เห็น
ต้องให้กูอ้วก
พี่เห็นไหม
ไม่เห็น
อ่า
พี่ผมอ้วกจริง
ผมไม่เห็นนะ
โง่ม่วงเหรอ
ตามมา
อ่า
อยากเห็นผมอ้วก
ไม่ไม่อยากเห็น วันนี้ไม่อ้วกก็ได้เพียงไม่อ้วก
เที่ยงแล้ว
เนี่ยเพียง
ไม่อ้วก
ไม่อ้วก ผมมีคาถา
ของจริงนะฮะ พอเพียงแล้ว
โอ้อีเมียงป๊อตเพียง เงิน
คืนละคืนละ คืนก่อนแล้วกูไม่ได้ว่าคืนเลย
โอ้อีเมียงป๊อตนกจะยางนกอีปูดป๊อตเพียง
เฮ้ย กูนี่นะอยู่ไอ้นิกกี้หูกูแตกข้างได้มาไอ้นี่กูแตกข้าง
เรานะครับไหนพ่อนาคเราจะเข้าร่วมการสภาพแล้วเราให้พ่อนาคเรากินตับกันดีนะครับเพราะพ่อนาคเราที่ให้กินดีเพราะทุกวันนี้ไม่มีดีเลยครับ
อ๋อ
ที่พ่อนาคมาอยู่นี่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะ แม่บอกว่าอยู่บ้านคำว่าดีไม่ต้องพูดถึงสำหรับคนนี้ มันไม่มีสำหรับตัวเขา เขาเกิดมาในวันที่ฟ้าผ่าหน้าบ้าน ข้างหลังไฟไหม้ข้างบ้านฟ้าผ่าบนหลังคาบ้านจิ้งจกปี้กัน จนทำให้เกิดเขาทุกวันนี้ลองไหมซึ้งไหมที่ว่าผมพูดได้ซึ้งยังอาจซึ้งบอกได้ถึงว่าว่าคุณพ่อแม่ดิ
ผมร้องเพลงนี้คำว่าแม่นี้ได้ครับ
อ่ะร้องอ่ะร้องครับ
แม่นี้มีบุญ คุณอันใหญ่
แต่แม่มึงมีบาปที่เจอลูกแบบมึง จบ อ่ะเอาฮะเราขอป้อนพ่อนาคให้พ่อนาคมีดีครับอ้าวดีกับตับครับ อ้ามเดี๋ยวไปครับ เป็นไง
ดูค่อยเบ็ดเลยครับ
โอ้อะไรนะพูดภาษา
เลยครับอร่อยเหาะภาษาญี่ปุ่นดูค่อยเบ็ดเลยครับค่อยเบ็ดเลยครับอร่อยเหาะ
เอาต่อน้ำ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 อ้าวอ้าว
ดิบกับดีอร่อยเหาะ
อ้าวอ้าว อ้าว
แดนปลาดิบ
อ้าว
ตับดิบกับดีดิบ
อ้าวอ้าวอ้าว
ดูค่อยเบ็ดเลยครับดูค่อยเบ็ดเลยครับ ค่อยเบ็ดเลยครับเยี่ยมยอดครับ
เริ่มจะทำดาว
แซ่บหลายเด้อแซ่บหลายเด้อ
เฮ้ย
ลอยจังหู้
เฮ้ย
ค่อยเบ็ดเลยครับแซ่บหลายเด้อลอยจังหู้ อร่อยดีว่ะ
ทำอะไรเขาไม่ได้
กรุงเทพบอกอร่อย
พี่น้องครับ
กรุงเทพว่า
นี่มันดี
ถ้าถ้าหนุ่มกรุงเทพแบบพี่อีทจะบอกว่า
เนี่ย
ถ้าหนุ่มกรุงเทพแบบพี่จะบอกอร่อยดีว่ะคือเขาได้สองภาษาเขาได้อีสานแล้วบอกแซ่บหลายเด้อถ้าพี่พี่หนุ่มกรุงเทพเขาบอกว่า
ไอ้นี่
อร่อยดีว่ะถ้าพี่หนุ่มกรุงเทพอร่อยว่ะ
วันนี้นะ
เอาเอาเอา พอนะ อ่าชิ้นนี้คือชิ้นสำคัญเลย
อันนี้คืออะไร
คือดีครับคุณจะได้มีดีกับเขาแล้วครับต่อจากนี้ไปถ้าใครเจอบุคคลคนนี้จะหาว่าเขาไม่ดี ผมตกเรื่องผมแน่นอน เขามีดีแน่นอน
อันนี้คือพกของบีนะครับ
อ้าปากอ้าม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
เคี้ยวไปเคี้ยวไปเคี้ยวไป
กูชอบอ่ะใช่ชอบ
แซ่บหลายด้วยเจ้า
อ่า อะไรนะ
แซ่บแซ่บหลายด้วยเจ้า
พูดว่าอยากจะจะให้
มันเหนียวหนึบดีเจ้า ก็ดีจริง ถุงมือซักแล้ว ถุงมือซักแล้วขอแค่นั้นเดียวแซ่บหลายด้วยเจ้า ไอ้คือที่ลูกข่อยคักเจ้าเด้อ ก่อนครับ
ยังไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไหน
ก่อนครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะหาว่าเขาไม่ดีไม่ได้นะครับ
หลายเจ้า
อืมจะหลายเจ้า อืมนี่อะไรอืม
อร่อย
อร่อย
ขมไหมขมไหม
ขมมันอร่อย
อ่า
สุดยอดแห่งความสุโขยบีอร่อย
อร่อยไหม
โค่อยสุโค่อย
สุโขยบีญี่ปุ่น
โค่อยเอฟปีปลา
สุโขยบีเดนก้าอร่อยใช่ไหม
นี่ฮะนี่นะฮะ เอฟ ซี
สุโขย
ดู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 โอเลี้ยงก่อนดูโอเลี้ยงก่อน
คนเขาอยากไม่ดีเอามา
เราไม่ได้กระแทกของอะไรอย่างนี้มานาน
เร็วเร็ว
เราไม่ได้กระแทกของอะไรอย่างนี้มานานมากแล้วครับ
อะไรนะ
ผมไม่ได้กระแทกของอะไรอย่างนี้มานานมากแล้วครับ
กระแทกเลย
ตั้งแต่มาอยู่นี่ไม่ได้กระแทกของ
มันอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ้าวอ้าวดูดดูดร้อนอ้าวกินได้ กินหมด เออทีเดียวทีเดียวอย่ามือจับอย่ามือจับ
แต่มันมันแรงมันแรงเหมือนเหมือนดีกีแรง
โอ้ยอ้าว
ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียวดิปืนเลยปืนเลยปืนปืนเลย
เอาสุดยอดนะเจ้า
ปืนเลย ปืน
ทำอะไรแบบคอยได้ป่ะ
ทำแบบคอยทำแบบคอยได้บ่
ถามจริงครับ
ทำบ่ได้ครับ
ทำบ่ได้
แสดงว่าเขาคอยนี่แรงกว่าเจ้า
อ่า
ไอ้เผือกดูได้หมด
เร็วหมดครับเร็ว
เฮ้ยอึ๊กเลย
เกิดมาผมไม่เคยเห็นอย่างนี้เลยนะครับ
อ้าว ไม่ตามเอาแล้วเอาแล้ว
มันเปรียบเสมือนดีกีแรงครับ
มาผมไม่เคยเห็นไม่เคยไม่ใช่ว่าเห็นเผือกนะเห็นมาสองคนเนี่ย
ทุกคนเลยมันกินปลาดิบได้ด้วยผมมีเลือดธรรมดาด้วย
เว้ยรวดซามูไรด้วยเลยเอิ๊ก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 
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวใจแข็งเลยเพื่อน
ว่า
เอาใจสู้
อ่า
ตาได้เอก
เอาคนกิน
เอาใจสู้ป๋าหมากเอาใจสู้บึ้นเลยกั้นใจดิกั้นใจดิ
มันเหมือนเขาดีกีแรงมาก
เออไม่เอา
ไม่ไหวเริ่มเมาแล้วครับ
พอพอพอโอเคโอเคไปไปไปลงไป
ไปอ้วกออก
ไปอ้วกเลย
นี่แหละเขาเรียกเมาดีลูกหมาป่า
เมาดีละ
คนหน้ากู
เอา